Monster kill.
คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะครับผม
สวัสดีครับจะมาเล่นเกมยิงปลานะครับผมนะคิดอะไรไม่ออกยิงปลาดีกว่านะครับผมนะมาพี่น้องนี่เห็นตัวข่อยว่าเนี่ยอันวงกลมๆนี่นะบาทที่นี่จ้องตาเบิ่งข่อยรถเด้อ ในการยิงระดับเทพนะครับเขายิงกันยังไงนะครับเขายิงกันยังไงครับผมนะเขายิงกันยังไง <laughs> คือเอาง่ายๆนะครับ คือการยิงนะครับ เราอย่าไปยิงเน้นตัวเดียวครับผมคือแบบยิงสาดๆมั่วๆครับผมนะ แบบสาดน้ำครับผมนะพวกเจ้าเคยเล่นสงกรานต์กันบ่ประมาณอะไรครับพี่น้องคือแบบ สาดแบบมั่วตัวนะครับ คือใส่ยับนะครับผมนะ <laughs> ก็เวลายิงนะครับผมจะบอกอะไรเป็น อีกปัจจัยหนึ่งนะครับ ที่สำคัญนะครับ อีกปัจจัยหนึ่งนะครับ ผมนะก็คือ อย่าให้ปืนมันรัวเกินไปนะครับ คือแบบยิงแบบ อย่างเงี้ยเรียบร้อยนะครับผมนะถ้าเป็นลักษณะสีเรียบร้อยนะครับเจ๊งเสียผมนี่ยิงตอดทีละดอกจังสิ ยิงสาดไปตอดทีละดอกเอาจับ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 ระวังปืนมันค้างนะครับผมนะ ระวังปืนมันค้างนั่นด้วยนะครับปวด <laughs> อันนี้คือหลักการนะครับผมนะ เนี่ยยิงแบบผมเนี่ย มันจะมียิงยากยังไงเนี่ย อันใดบ่เคยลองก็ลองเบิ้งนะครับผมนะเผื่อมันจิลุ่งสายนั้นนะครับ <laughs> เนี่ยถ้าตัวใหญ่ๆมันล้อมเราอย่างเงี้ยเราก็หยุดยิงก่อนนะครับ เตรียมเคียงครับผม มันจะมีจังหวะที่เจอบอสนะครับนะอย่าไปยิงเน้นบอสตัวเดียวนะครับ คือยิงสัดๆไป ถ้าดวงดีมันก็กระเด้งกระโดนไปโดนมันเองอย่างนี้ครับผมนะตีมเคียงนะครับผม <laughs> ยิงอย่างนี้ครับก็ดูไว้ step การยิงนะครับผมนะก็ดูไอ้ลูกศรไอ้ตัวชี้เป้าผมอะตรงกลางจอครับ ทุกคนเห็นไหมนั่นแหละคือแบบ ยิงอย่างเงี้ยดูเป้าผมนี่ครับผมสายไปสายมาอยู่นะครับผมนะ อาศัยลูกฟุกขี้ไก่อะครับผม <laughs> เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยไอ้ตัวใหญ่ๆมันมาขวางเราเนี่ย คือ มันดูดเรานะครับผม <laughs> ก็พยายามยิงจึ๊ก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 เอานะครับผมนะแล้วก็ลากเป้าเอานะครับ ประมาณนี้เนาะ การยิงนะครับ
ยอดไปเลย
ยิงคือข่อยเนี่ย ยิงคือข่อยดิตัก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 เห็นว่าพวกมันเห็นหยังกันน่ะ 0.1 กันน่ะเน้นเอาตัวเดียวนั่นข่อยตอดเอาเท่เดียวเป็นไง <laughs> สายลาดไว้นี่สายลาดนะครับผมนะ <laughs> บ่ได้โปรนะครับผมซอยยิงนะครับผมนะเห็นยิงกันบ่แตกเดียวเนี่ยครับ ทุกคนดูไอ้ตรงหน้าจอผมนี่ครับขึ้นรัวๆนะครับ ผมยิงมั่วๆนะครับผมนะ <laughs> ก็ยิงไปอย่างเงี้ยครับผมเห็นผมยิงบ่เนี่ยตอดอันนั้นได้แค่เบิ้งอหย่าง533น่ะ เอายิงทำไมบ่อหย่างเนี่ยเบิ้งมูเขาได้เพียงเนี่ย <coughs> โอ้ยขออภัยนะครับผมนะ เราก็ยิงอย่างเงี้ยครับก็ยิงสาดๆไปนะครับผมนะ ถ้าเบิกอันนั้น3อันโอ้ได้13แล้วเว้ยนั่น <laughs> เบิ่งหมูเขายิงกูน่ะนี่ไอ้ได้สอนมวยอันนี้นี่เบิ่งไอ้ยิงเนี่ยไอ้ยิงจังไหนเนี่ยนี่ยิงจังซี่ยิงจังซี่เนี่ย นี่เห็นบ่คันแตกมันแตกเองนะครับผมนะ พยายามสังเกตดูปืนเราด้วยนะครับเวลายิงนะครับเผลอไม่ได้นะครับผมนะเล่นเกมยิงปลาผมบอกเลยว่าเผลอไม่ได้นะครับ คือเผลอเป็นหมดดักนะครับผมนะคือปืนมันจะลั่นแบบ แบบรัวเป็น อะไรเลยนะครับผมแล้วรัวแบบสุดยอดเลยนะครับผมนะ โอ้โหไม่มีตัวไหนแตกเลยมาหน่อยครับผมจะหมดดากแล้วนะครับจังหวะนี้จะหมดดากแล้วโอ้ยร้อยเฮ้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 ยหมดเวทบ่หมดไปกันต่อยิงสัตว์รัวๆซัดกันรัวๆนะครับผมจังหวะนี้ซัดกันรัวๆนะครับผมนะ <coughs> ขอไปนะครับผมนะ เรียบร้อยมันไม่พอยังไงนี่เห็นไหมเต็มเลยนี่นะ <laughs> อัดเข้าไปอัดเข้าไปผมพอเศร้าพี่น้อง วัดครับผมขอเรียก <laughs> ข่อยก็รู้ด้วยกันเนี่ยมันที่เบิดดากแล้วเมื่อกี้ดิ พอดีกว่านะครับยิงปลาเนาะไปแยกย้ายกันครับผม